ใครควรจะไปตั้งไว้ตากแดดไว้ซื่อบ่ได้มีประโยชน์หยังเลย
ได้ยินบ่น้องลอย
กระปุ้ยเด้ กระปุ้ยน่ะมาตั้งอยู่พี่แต่หยุ่มน้ำใช้
พวกอันนี้ก็ขาดไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยปิวออก
พอเฮาป้าไว้ซื่อเลย มันบ่ได้ใช้หยังนะมันตากแดดไปซื่อ
สีกหมดเลยสังกะสีนี่
มันบ่มีค่าได้น่ะ ผู้ใหญ่เพิ่นชื่อให้แต่แพงได้หากะ 1,000 บาทคุณมาจักให้
เออ
กระปุ้ยน่ะ
จะบ่เอาบ่น้องลอยกระพุ้ยนะ ฮะ
เอามาตั้งไว้พี่
เอา เก็บมาล่างให้มันหมดหม้อแหกแต่กระโปงนะ หม้อยังคือนักแท้ น้ำ
น้ำ
เออเอามาล้างแน่
เตมาเต เห็นสีคุณ
บ่ได้ล้างจักเทื่อ
ยังไม่ล้างจักเทื่อเลย
โอ้ย
เก้า
เห็ดหยังคือบ่ล้างมันนะ ตั้งเอามาป้าไว้อีหลีน้องลอย อันนี้น้ำมันนี่กามาแต่เฮือนเก่าพู บ่ว่าดอก กินบ่ได้ยอมล้าง
เอ๊ะอะไร ยอมล้างเลย
แต่ปี2020แล้วมั้ง
ในเฮือนนั่น ช่วงนี้มันเบิดหน้าโพนแล้วนะ ไปเอาอันไปถอกน้ำน้ำกระถางตัวนั้นไว้ฟังเด้อข่อยว่า ถอกน้ำน้ำกระถางนั้นก้องข้องนั่นเอากระถางมาตั้งไว้พี่ กระถางมาตั้งไว้พี่แล้วหยุ่มน้ำใส่ มือละคู่สองคู่ให้มีน้ำใช่เนาะ
เออ
เป็นการดีเลย ใครควรจะไปตั้งไว้ตากแดดไว้ซื่อบ่ได้มีประโยชน์หยังเลย
ได้ยินบ่น้องลอย
กระปุ้ยเด้ กระปุ้ยน่ะมาตั้งอยู่พี่แต่หยุ่มน้ำใช้
พวกอันนี้ก็ขาดไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยปิวออก
พอเฮาป้าไว้ซื่อเลย มันบ่ได้ใช้หยังนะมันตากแดดไปซื่อ
สีกหมดเลยสังกะสีนี่
มันบ่มีค่าได้น่ะ ผู้ใหญ่เพิ่นชื่อให้แต่แพงได้หากะ 1,000 บาทคุณมาจักให้
เออ
กระปุ้ยน่ะ
จะบ่เอาบ่น้องลอยกระพุ้ยนะ ฮะ
เอามาตั้งไว้พี่
เอากลับมาใส่น้ำ
หนุ่มน้ำใส่ไว้
ว้ายขอควักใช่
สังกะสี เสียไปแล้วแผ่นหนึ่งพี่น้องเนาะ ถ้าลมมันแห้งอยู่หายเบิดเลยพุ่นนะ
อันนี้ผัวน้องลอยจ้อก็แจ๊กอ่ะ
ดมแหนะ
มันเอามาเกลือเรื่อยๆเนาะ เฮ้ย ฮะ คือให้แท้น้องลอย มาเบิ่งน้องลอยล้างถ้วยมานี่เอากัน
ลมมันนี่พี่น้องเนาะแต่กี่ตาย แบบใดหน่อยลมแค่สิเว้าพี่น้องเนาะลมตลอด
เออ
ลม2-3มื้อแหละ
ลมบุกอุก
ลมมันลมหนาวมันลมเย็น
ล่างแต่ทางหน้าไปทางหลังมันคือบ่ล่างฉัน คือบ่ฮุก
น้ำยาคือบอกมาใส่ โอ้สั่งทีดังกันดิ
ตึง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 
เออ กึ่งอยู่ ตามตามเนี่ยทำไมอยู่น้ำเลย ตามเนี่ยสูดทำไม ล้างหม้อก็ล้างทางนอกมันนะ ล้างแต่ทางใน ก็เรียกว่าเอาไปใช้เกงน้ำปิวก่อนแล้ว ยับเข้ามาตามนะ จูบน้ำนะ
น้องลอย เอาแก่เข้ามาอีก
เที่ยวหรือบ่ เรียบร้อยเลยสิ เรียบร้อยแล้ว เอาไม้คัดน้ำผ่านยังไงเนี่ยเวลาลมพัดมันยังบุปลิวไป ไม้คัดไว้ สูบน้ำในนั้นโดย สร้างถ้วย สร้างถ้วยล่าง ถามเจ้าแล้วว่าจอยไหม
มา
น้องลอยหมาเห่าไปใช่ไหม ปกติก็แลนผ่านอยู่หมาเห่า
ยังบ่เคยเห็นเจ้า
เจ้าแต่งตัวรอพวก แต่งตัวรอพวกมันเลยเฮา
หม้อกระทูให้มันหมดทุกอันในเคียงนั่น
พอหมอเราก็ล่างแต่ทางในมันเสียทางนอกเราไปล่าง
เออ ล้างให้มันเกลี้ยงแน่ ล้าง
แน่นเราล่างหรอก
ล้างไปจังเห็ดเอาลูดอาลาดจ้ะ
พ
โอ้ย
กกับฉาก พกกับฉากคือยังไม่เห็นลงมา เอาไม้มาคัดไว้มันจะบ่ปลิวออก เจ้าบ่คัดไว้แหละมันปลิวออก เห็นอะไรถึงน้ำยุ่มให้ใหม่ๆ อุ่นบ่ ฮะ
น้ำนี่
แน่นอุ่นอยู่บ่
กินอยู่
เขายุ่มใหม่ๆแบบนี้อาบมันก็ บ่หนาว ล้างแล้วเราจะอาบน้ำบ่บัด
สิอาบน้ำ
ล้างแล้วเราจะอาบน้ำพร้อมลูกนอน จังหน่อยบ่ได้อาบได้
มา
ล้างได้แล้วอาบน้ำเด้อ หนาวดิพี่น้องเอ้ยเนาะนั่นเลย เราว่า อย่างวิทย์ย่ำหนาวเราจังจะอาบดอก
แม่นบ่น้องลอย หาวิทย์ยามหนาวเพราะว่ายังอาบ โหดแท้น้องลอย วิทย์ยามหนาวยังสิอาบ
มานี่หัวหอมแก้มปาดเราได้มานี่ เห็นเมียล้างถ้วยล้างบ่วง มาเนี่ยกลัวพื้นนึกทึกได้นี่
แม่นบ่น้องลอย ถามบ่ได้เว้าเลยน้องลอย
เรียกว่าเรา ฟังอย่างเดียว แล้วตั้งสติล้างถ้วย
ตั้งสติล่างบ่น้องลอย ในครูนี่ จำได้บ่ครูเจ้าบ่นี่
ช่วงนี้โดย กำลังตั้งสติ ล้างถ้วยอยู่ ห้ามพูดมาก
คัดเบิ่งได้เผื่อเห็นตัวเลขเด็ดๆแน่ บอก FC นำคันเห็นนะ น้องเราเห็นบ่ตัวเลขนะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กินไม่ตัดใส่รถ ผมจะอะไรเจ้าหน้าที่ไว้จ้ะ
11
ไม่จำกันนะเบอร์ เก็บเบ็ดเขารถตัดสุด เบ็ดมันหมดบัวอยู่เลย ต้องได้เสียบตลอด เบิด
คือกันแล้วนี่เนี่ย อันนี้เครื่อง
เออแบตเครื่องย่อมจังเบิดไว้น่ะ มันกินมันแบ่งไงไหมนะ
แม่นนะแล้ว
นี่ว่าได้เสียบของไฟของมันมันแบบ เบิดแวดไว้เดี๋ยว เทเลย จากเครื่องไหนแหละ ที่ อย่าใส่ไม้มันบิดยามลมก่อน ช่วงนี้มันลมแห้งโพด
อันนั้นไว้ขังอย่างนั้นนะ น้องลอย
เพิ่นให้เอาใส่อันแก้วใส่หยังเด้ ใส่แก้วใส่หยังเอานั่นกวบไว้
อ๋อ
ไม่กี่คุณก็แก้ว
น้องลอยบริสุทธิ์ไม่ได้กี่พุ้นอยู่ในแก้ว
จักอยู่บ่แก้ว แก้วจักอยู่บ่
แก้วยัง นี่ได้แก้วงงอันนี้
จอกเฮ้ย
รู้จักว่าจอก
จอก
เนี่ย
อันนั้นยังอันนั้นจะเอิ้นตะกล้วย ตะกล้วย ฮะ
จอก
มันเป็นตะกล้วยบ่ ตะกล้วยว่า หักบ่ได้รู้จักว่ายังไงตะกล้วย มันคืออย่างตะกล้วย
ยุ่มเพิ่มแล้วอีกบ่จ้อย นิดหน่อยเราแล้วเราจะอาบน้ำโต ยุ่มเพิ่มแล้ว
พืชแท้
คือได้กอกเราบริมอนคือกอกเพื่อนนั่งแดงนี่ครับเพื่อนนั่งพรวิไลเนี่ย จะเข้าไปเห็ดคอยมันแบบไร
คือคนเดียวกันอยู่เนาะ
โอ้ยไม่เป็นยังตัดไปเรื่อยๆ
จะไปเห็นหยังน้องลอยนั่นน่ะ
ต่างกันเดียวกันหาเขาเห็ดคอยมันบ่ได้ เห็ดคอยมันบ่คือกัน
คือจะได้ยิน
แต่พอนั่งลอยจังกี่ข้าน้ำน้ำล็อกนี่เนาะ น้ำพืชอันนี้
ถ้าผืดนี้ เฉพาะผัวกับเมียว่าจะสูบน้ำเจ้าของไปอาบในน้ำคนอื่น
แต่น้ำทางย้อนน้ำพืชเนาะ
เออ โอ้ย พอแล้ว น้องร้อยอาบช่วงนี้ก็บ่หมดดอกไม่แต่งูจะกินนั่นติ น้องหลอยงัวสิเขาเข้าใกล้เลย
ไปเฮ็ดไปช่างมัน
ไปตักถ้วย
เอาถ้วยออกแต่กระชับ พอเห็นน้ำในแช่ก็ได้ช่วงฝนตกพุ่นน้ำกระชับมัน
แม่นบ่น้องหลอย
บ่วงจนจะเข้าจะนิ่มว่ามันเจน้ำ
เฮ้ย
ได้นะมาเยอะ น้ำแล้วเลย
เฮ้ย เฮ้ย แช่แต่ช่วงฝนตกพุ่นน้องหลอย
น้ำจะเดือด
ป้าแต่ช่วงฝนตกท่าบันนี่
ได้อีกแน่บวงนะฮุกอีกแน่
เฮ้ย เฮ้ย น้องหลอยกูว่าจะกินน้ำมั้งแต่
กินได้ยุ่มมาไหมน้องด้วย เป็นยังคือบุปาก
จัก
ถามยังคือบุปากไว้เนาะ เมื่อยนะให้ร่างช่วยรถเมื่อย ให้ร่างช่วยรถเมื่อยถามยังคือบุปาก
ยังได้หมอตอนนั้นยังบริล่าง
ได้ถ้วยตั้งไว้นั่น
เออ
ใบหนึ่ง นะ เอ้าอันนี้เพิ่นให้ไว้กวบแก้ว มาใส่ถ้วย กวบไว้เอาขึ้นไปไว้เทิงกูพกไว้ เอาขึ้นรถเอาขึ้นไว้เทิงกู มันจะปลิวไป มันโมเมนต์เนื้อใส่แบบสั้น คำเว่าเลยเทียง เออเอาขึ้นไป
ปอนไว้แถวนั้นก็ได้
อย่างหัวชนนั่นนี่
ว่า ลูกคอยตื่นเลยจะแอบน้ำไหว้หรอ
ฮะ
ลูกตื่นแต่มันไม่ได้อาบมือนี่รู้ไหม
เออเป็นมือใหม่ไปแล้วยังอาบ เอาเก็บถ้วยนะ จอกยังล้างหมดแล้ว
เดี๋ยวกลับครับ
อาบน้ำลูก ไหว้ลูกคอย พอ เอาไว้ให้มันอาบน้ำคอย
เอาไว้ใช้
นี่แหละอุเชีย
ปล่อยไว้เลิศได้บ่ ปล่อยไว้เลิศเจ้าเอามานะ เดี๋ยวมันมาคานมากี่ตกมีได้จ้ะ บ่คานหรอก
พระเอกนางบุญเพ็งมาแล้วกับนายบุญเกิง
ไป มาแล้วเว้ย คนน้อยมาแล้วคนน้อยมาแล้วไม่ได้เห็นหลายมือเลยโว้ยตั้งแต่วันนั้นนะจนนั้นเก่ากลับได้ยังอยู่เชื่อตัวเก่าอยู่สบายดีปะลูกนะ
สบายดี มาได้ใช้นางบุญเพ็ง
ได้บ่กูน่ะ ได้ยังได้ยัง ได้กบ ได้จากโต ห้าโต
เรียกตลอดแล้ว
โอ้ได้กบห้าโต
พอจะไม่ใช้เลยพอจะนะ ลีเลย
ดีเลย
บ่ได้อะไร
เอาเลย
ว่า
ส่งมาส่งเจ้าก็ มาส่งเจ้าแล้วเราไปไหมบ่ ใช้สายเราไปใช้สาย ไปยัง
หากบ
ไปหากบต่อ นี่เรามาส่งเจ้าชื่อ เจ้าคือไม้สะเจ้าคือไม้สะ เจ้าอยากกินข้าวบ่ กินอยู่ไส
กินน้ำปลา
มาดิ
ก็ว่าอยู่ร้อยทั้งร้อยแล้วนะว่ะ พวกกันรุ่นที่ว่านั่งลอยว่าเป็นห่วงว่าบ่ได้เอาเข้าไป
เออ
ชื่อเลขคือบ่ถึงเนาะบ่จอยเนาะ
อืม
รุ่นให้เกิงคิดว่าบ่ได้
พอเจ้าเป็นยังบ่มานะ อย่างหน่อยมันมา เออ
อาบบ่น้ำที่ยมให้อาบนี่ ฮะ
ไปแล้วไปเบิ่งเฮ็ด
เด็ดไปใช้บ่
เบิ่งเฮ็ดมันเท่านั้นแล้ว
ใช่
เออ มาส่งแล้วก็ไป
เองจะเมาอยู่นี่แล้วอาจจะ
อาจจะลบ
ลบ
เออ ลบหน้าลบตาไปเลยไอ้บุญเกิง บ่ยอมกลับมาพี่น้องเอ้ย นายบุญเกิงไม่ยอมกลับมาสู่กล้องเลยพี่น้องเอ้ย เออ จากเราเป็นอย่างพี่น้องเอ้ยเราบ่ค่อยสู่กล้องของมือนี่ เราบ่อยากเข้ามาบ่เราบ่อยากให้เฮาถ่ายบ่หรือว่าจังได วันนี้เราบ่ค่อยอยากให้เฮาถ่ายพี่น้องเอ้ยเนาะทางนายบุญเกิง โอเคบ่เป็นอย่างพี่น้อง นี่แหละมาส่งลูกสาวไว้แล้วก็ ไปพี่น้องเอ้ย ส่ง
ป้าเคยไปส่ง
ฮะ
ป้าเคยไปส่ง
ไปชงไผ
ไปส่งคอยป้าเคยไปส่ง
พอเจ้าบ่มาบ่
มันมาข่อยว่า
จังหน่อยมันมา จันว่าเราบ่อยากมาเห็น ลุงบ่
อยากมาอยู่
อยากมาอยู่ คือบ่มาจ้ะ ลุงสิถามว่าเห็ดข้อไก่นี่มื้อใดสิแล้ว
อือหือ
ฮะ
ไปลุงอย่าพา มันเข้าได้
ฮะ
มันเข้าได้ มันมาปากมันเข้าโลด
เป็นหยังเข้า
พ่อข่อย
โอ้คันบ่ปากแล้วมันสิเข้ามาโลด คันปากแล้วมันบ่เข้า อ่ะเลว เป็นจังไดวะ